ทองสิบบาทหนูหายไปไหนอะ
ใครจะไปคิดแล้วว่าเรื่องใหญ่ขนาดนี้จะเกิดขึ้นที่ร้านเรา ในช่วงเช้าของเมื่อวานที่ผ่านมา มีน้องท่านหนึ่งมาปรึกษาและลบคิ้วที่ร้าน มาด้วยอาการวีนเหวี่ยงเหมือนไม่พอใจอะไรสักอย่าง
พี่ขอเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะครับพอดีพี่ปวดหนักอะค่ะ
พอลบคิ้วเสร็จเหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น
ทองสิบบาทหนูหายไปไหนอะ
ในกระเป๋ามีไหม
มันจะมีได้ยังไงอะคะในเมื่อหนูนอนอยู่แค่ตรงนี้แล้วไม่ได้ไปไหนเลยอะมันจะไม่มีใครเอาไปได้ยังไงอะคะในเมื่ออยู่กันแค่นี้แล้วหนูก็ไม่ได้ไปไหนแล้วหนูก็นั่งอยู่แค่ตรงนี้อะถ้าในเมื่อวันพรุ่งนี้หนูไม่ได้ทองคืนนะหนูจะไปแจ้งความแล้วเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเลย
ในตอนนี้ทุกคนตกเป็นผู้ต้องสงสัยรวมถึงตัวบีทเองท่าทีไม่ดีแบบนี้อาจารย์ตั้มจึงเรียกทุกคนมาคุยด่วน
เห็น
เบียร์ได้เอาทองเขาไปไหม
ไม่ได้เอาไปค่ะ
ไม่ได้เอาไปค่ะ
บัวค่ะ
พี่ก็ไม่ได้เอาไปจ้ะ
ทุกคนต่างก็แสดงความบริสุทธิ์ใจแม้ว่าในตอนนี้เราจะยังหาทองไม่และตกอยู่ในสภาวะความเครียด
ถึง และเจอ
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่างานของเราจะกระทบไปด้วยมาสเตอร์แต่ละท่านก็ตั้งใจทำงานของตัวเองอย่างดีที่สุด
ไม่ ช่วงเริ่มงานของวันนี้
ในขณะที่น้องเบียร์และพี่แจ๊บกำลังทำความสะอาดได้เจอกับทองของน้องที่มาลบคิ้วทำหายจึงรีบติดต่อน้องท่านนั้นมารับโดยด่วน
ก็อาจ และไว้
หนูเจอทองแล้วนะคะ
ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวเลิกงานแล้วเดี๋ยวจะเข้าไปเอานะคะ
ได้ทองคืนแล้ว
โอ้ยดีใจด้วยนะ
ดีนะที่เจอทองสิบบาทหนูอุตส่าห์ซื้อมาตั้งพันห้า
เอาเอาได้ยินบ่ผิดแม่นบ่นี่ทองหนักตั้งว่าสิบบาทจังได๋คือว่าพันห้าแล้วหมู่เจ้าคิดว่ามันเป็นทองอีหยังซอยบอกข่อยแหน่